ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราช่องที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการทหารอาวุธยุทโธปกรณ์และการพัฒนากองทัพจากทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยหากคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์สมัยใหม่อย่าลืมติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและวิดีโอดีๆในทุกสัปดาห์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับข่าวดีที่น่าภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยกับการต้อนรับเครื่องบินรบอเนกประสงค์ F-16M ซึ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วและพร้อมปฏิบัติภารกิจในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทยอย่างเต็มที่ F-16M เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงจาก F-16A ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงมายาวนานของบริษัท Lockheed Martin ประเทศสหรัฐอเมริกาการปรับปรุงเป็นเวอร์ชัน M ทำให้เครื่องรุ่นนี้มีความสามารถที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นโดยเฉพาะทางด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารและระบบการรบในยุคใหม่ซึ่งจะช่วยให้กองทัพไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่งในจุดเด่นของ F-16M คือการติดตั้งเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการรบทั้งในอากาศและบนพื้นดินอีกทั้งยังรองรับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้จากระยะไกลและมีความแม่นยำสูงไม่ว่าจะเป็น M120 AMRAAM หรือ M9 Sidewinder ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่บนเครื่องลำนี้ F-16M ยังมีความสามารถในการบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงมากขึ้นส่งผลให้สามารถปฏิบัติภารกิจในระยะไกลและอยู่ในอากาศได้นานขึ้นตัวเครื่องยังได้รับการปรับแต่งให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงและทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่หลากหลายรวมถึงสามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินรบประเภทอื่นๆได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะกับระบบการบัญชาการและควบคุมยุคใหม่ของกองทัพไทย เครื่อง F-16M ที่ประเทศไทยได้รับในครั้งนี้ผ่านการปรับปรุงและตรวจสอบจากประเทศต้นทางโดยละเอียดก่อนที่จะถูกนำมาส่งมอบให้กับกองทัพอากาศไทยเครื่องทุกลำผ่านการซ่อมบำรุงให้อยู่ในสภาพพร้อมรบสูงสุดรวมถึงได้รับการอัปเกรดระบบต่างๆให้ทันสมัยเทียบเท่าเครื่องบินรบในยุคปัจจุบันกองทัพอากาศไทยมีแผนที่จะนำเครื่องบิน F-16M ไปประจำการที่ฝูงบิน ซึ่งรับผิดชอบภารกิจปกป้องน่านฟ้าและรองรับการฝึกซ้อม ร่วมกับประเทศพันธมิตร ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการร่วมระหว่างประเทศ และทำให้กำลังรบทางอากาศของไทยมีความยืดหยุ่น และพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที นอกจากด้านการรบแล้ว F-16M ยังสามารถนำมาใช้ในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัย ในกรณีเกิดเหตุการณ์วิกฤตได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการสำรวจพื้นที่ประสบภัยการขนส่งเวชภัณฑ์ หรือการให้การสนับสนุนทางอากาศในภารกิจพิเศษต่างๆ การเข้าประจำการของ F-16M ในประเทศไทยครั้งนี้จึงนับว่าเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทย ในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์ ให้ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำในภูมิภาค ทั้งในด้านเทคโนโลยีความแม่นยำและประสิทธิภาพในการรบ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพให้กับประเทศในระยะยาว ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการพัฒนากองทัพให้ทันสมัย พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ทั้งจากภัยธรรมชาติ หรือภัยความมั่นคงระดับชาติในอนาคต และยังส่งเสริมความเชื่อมั่นจากประเทศพันธมิตรที่ร่วมมือกันในด้านการทหารมาอย่างต่อเนื่อง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีทางการทหาร และการพัฒนาแนวทางความมั่นคงของประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป